คนที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เออ
โอ้ยเฮฟเว่
โอ้สวัสดีนะโซเจอร์
ไอ้เฮฟวี่แกหายไปไหนมานานแกไม่กลับมาหาฉันเลยเฮฟวี่อะฮะแกหายไปไหนมาเนี่ย
อ๋อพอดีว่าช่วงนี้ฉัน ไอเนี่ย เจ้าพ่อมานะก็เลยแบบไม่ได้มาหานายเท่าไหร่อะนะ
แกมีพ่อด้วยเหรอเฮฟวี่โดนเพื่อนถามว่าแกมีพ่อหรือเปล่าแกรู้สึกเศร้าหรือว่ารู้สึกดีใจเฮฟวี่
รู้สึกเศร้าเพราะแสดงว่าแกไม่คิดว่าฉันมีพ่อ
<laughs> แกคงจะมีความสุขกับพ่อมากเลยสินะ
Chan Pit Wang Na to K.
ใช่ มีแต่คำพูดเดียวที่ฉันออกมาจากปากเขาอะผิดหวังในตัวฉัน
ผิดหวังพ่อแกไม่ยอมรับในตัวแกเขาจำแกไม่ได้หรือเปล่า
ไม่เหมือนตอนหนึ่งฟิวขาดแล้วก็ไปต่อยพ่อของฉันแล้วอยู่ๆตัวของฉันมันก็พองขึ้นอะนะ
I Luke Thorapi.
แขนทั้งขาทั้งตัวนี่ใหญ่ขึ้นหมดเลย
โอเคนั่นคือการ confirm นะคือพ่อที่แท้ของแกไอ้เว้ยวันนี้นายต้องพาฉันไปทำงานหน่อยเฮฟวี่
งานอะไร
ช่วงนี้ฉันกำลังไปแรปแข่งกับพวกสัมภเวสีอยู่ไงเฮฟวี่อ่ะ
เฮ้ย เออ
เฮ้ย
อะไรเกิดอะไรขึ้น
นั่นมัน Boyfriend นี่นะเฮฟวี่นั่นมันร่างทรงที่ฉันใช้สิ่งในการแรปด่าไอ้พวกสัมภเวสีน่ะเฮ้ยแล้วว่าอะไร
โอ้ไม่นะไอ้พวกสังเวสี
สัมภเวสีตัวนั้นน่ากำลังมีความสุขเลย
อ่า
เฮ้ยเฮฟวี่มันเกิดอะไรขึ้นกับคู่แข่งฉันโอ๊ยมันมีเสียงเพลงด้วย
ไหน
เฮ้ยแกทำอะไรแฟนของแก
แกทำไมแฟนของแกและแกทำไอ้พวกนี้ทำไมมันทำได้ลงคอ
เอาวดีแกฉันเพิ่งแพ้แกมาเนี่ยไม่นะวิธีตายแล้วโอ้ยรำคาญเสียงเพลงจากแกแล้วกัน
โอ้ย
แกทำอะไรกับคู่แข่งที่ฉันกำลังจะมาแลบ
หรือว่าแกแค้นที่เขาชนะแก
ไออันธพาล
เอ้ยเอ้ย
เอาอะไรเว้ยเรามีงานใหม่แล้วล่ะหยุดยั้งไอ้บ้าทีมันแรปจนบ้าแล้วเว้ย
เกลียดความพ่ายแพ้ด้วย
แรปจนบ้าขึ้นสมอง <laughs> มันตามแกไปแล้วให้มันดูหน้าแฟนสิ่งที่มันทำก่อนเผื่อมันจะกลับมามีสติครั้งหนึ่งโอ้ยน่าจะตายนานแล้วเว้ยอืดแข็งเลย
อ๋อ โอ้ใช่แข็งโป๊กเลยอ่ะ
ดูว่าแก
อ๋อ
<laughs> เราจะหยุดมันยังไงไอ้เจ้า Boyfriend ตัวนี้
ไม่รู้โอ้โห
หยุดการกระทำของแกเดี๋ยวนี้
เราก็ต้องอยู่ในการใช้ปืน เออ โอ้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 
<laughs> มันไม่เป็นอะไรเลยเดี๋ยว The Panzer E League โอ้
โอ้ยจะบอกแล้วไม่ได้ผล
แต่ไม่ยอมแพ้หรอก โอ้โห มันเจาะยางรถถังได้ด้วย
โอ้ไม่แล้วจะทำไงดีเนี่ย
แอมบูชทันที เฮ้ยพี่นายอยู่นิ่งๆฉันจะเอาหัวนี่ใส่หัวมันน่ากลัวมันอาจจะกลัวก็ได้นะ <laughs> เฮฟวี่เฮฟวี่หัวมะนาวเฮ้ยเฮฟวี่มันหายไปจริง
ใช่
ๆมันกลัวแกสินะเอาหัวออกปั๊บมันก็กลับมา
เออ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 
นั่นไงมันกลับมากลับเอาหัวใส่เข้าไป
เอามาแล้วใส่แล้วใส่แล้ว อ๋อ
มันรู้ ให้ตายฉันไม่น่าถอดออกมาเลย
นี่นะที่ถอดไปทำไมอ่ะ อุ้ย ตำรวจ
ตำรวจครับช่วยผมด้วย
เดี๋ยวนะโซเจอร์ทำไมมีสองตัว
เอาเฮ้ยมันไม่ได้หายไปไหนมาเรียกเพื่อนมานี่นะ
โอ้แสดงว่าไม่มีแค่คนเดียวสิ
ไม่เป็นไรตำรวจมาแล้ว
อุ้ยอุ้ย เอ้ยเอ้ย
ไม่ให้ลง
ตำรวจ
จัดการมัน
โอ้โห
ตำรวจโดนเด็กแรปฆ่า
เราควรทำไงดีไม่แต่ตำรวจเราก็หยุดเลยนะไม่ได้
The power of Dark Soul เอ้ย
ไม่เห็นมีอะไรอยู่ไม่ได้หรอกโอ้ยอะไรกันนี่อย่าบอกนะเสียงเล็บของมันหลอนหูเราขนาดนั้นเลย
อย่าให้พี่มาลงไปชั้นใต้ดิน
แล้วมันลงมาทำไมอ่ะ
มันกำลังทำอะไร เสียง
เออ เอาหายไปไหนแล้ว
มันเข้าไปสิงอยู่ในหินฉันเห็นมันอยู่ในนี่
ว่าไงนะ
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยแกต้องเรียกมันออกมา
อุ้ย
มาแล้ว มันตบทีเรากระเด็นไปแบบเราไม่เห็นด้วยซ้ำว่าเรากระเด็นไปไหนไม่ค่อยมีอะไรใหม่ๆเหมือนกันไง เฮ้ยโหเฮฟวี่สามบุรุษกามตอด
โอ้ อุ้ยมาแล้วเยี่ยบอกนะกอซิลล่าที่มานี่มันเป็นของสามบุรุษกับตุด
มาพร้อมกับกอซิล่าดูเหมือนว่าสามบุรุษกำตูดจะเอากอซิล่าขนาดยักษ์มาช่วยเราในการปราบ Boyfriend เฮ้ยไอ้เจ้า Boyfriend อยู่ข้างล่าง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย Boyfriend ลงมาแล้วมาแล้ว
จัดการมัน Boyfriend จะทำยังไงกับกอซิล่า
ทำไงวิ่งใส่วิ่งใส่วิ่งไปไหน เอาวิ่งไปโดนเตะ
ตำรวจอ้าว
เอา ก็ซิล่ากินกันไปแล้ว
กอซิล่ากิน Boyfriend เข้าไปแล้วเหรอ
ใช่ไปรับต่อในกระเพาะแล้วกันนะ
เยี่ยมเยี่ยมอ้าว เฮ้ย อะไร
เอ้ยอะไร
ไม่
เกิดอะไรขึ้น
เฮฟวี่ไอ้ Boyfriend มันโดนกอซิล่ากินเข้าไปแล้วมันก็เข้าไปควบคุมกอซิล่า
โอ้ยมันทำได้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
โอ้พระเจ้ากอซิล่ากลายเป็นกอซิล่า Boyfriend ยา ตาย ตายจงตายเอา Boyfriend ออกมา
เอามันออกมา โอ้เอา
โอ้แห้งเลย มันไม่ออกมา
เออทำไมเอามันออกเอาให้ทำไงก็ได้ให้มันอ้วกมา
มันไม่อ้วก Boyfriend ออกมา
แล้วทำไงอ่ะ
จัดการมันเหล่าหุ่นยนต์รบของฉัน โอ้โห
โอ้โห โอ้วิ่ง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 
ไปจัดการมัน
โหวิ่งกันน่ารักจังเลย
ดูพี่โอ้
เอาไปเป็นอารยธรรมใต้น้ำแล้วนั่นแหละ
โอ้ระเบิดหมดเลย
นายคิดเหรอโซเจอร์คิดว่าไอหุ่นยนต์ตัวกระป๋อยแค่นั้นมันจะไปสู้กอซิลล่าได้
ฉันไม่ยอมแพ้แกหรอก
นายคิดเหรอโซเจอร์อ้าวแล้วนายอยู่ไหนอ้าวนายขึ้นไปขับแล้วเหรอ
ใช่ เข้าควบคุม <laughs> มอบพลังให้กับฉัน
แน่ใจ โอ้ยเจอเลิกงั้นแล้วไม่ใช้วิธีฉันดีกว่าฮ่าฮ่าฮ่า นี่ละกัน
<laughs>
อันนี้นี่
เอาแล้วยิงใส่มันมันจะได้ออกมา
เพื่อนฉัน
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยโอ้ควัน
ก็
โอ้
ซิล่าระเบิดอาย
โอ้ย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 กำลังประทารังสีอ๋อ
<laughs> กัมมันตภาพรังสีที่สะสมอยู่ในตัวก็ซิล่าระเบิดออกมานั่นไงไปออกมาแล้ว <laughs> พลังแห่งทอ
เอาโหทำไมมันยังรอดตายไปเลยเนี่ย
<laughs> เทพสายฟ้า
แล้วทำไมต้องมาใช้กับฉันด้วย
โอ้มันดุเดือดโอ้โอ้สายฟ้า
โอ้ย
พระแม่ ช่วยฉันด้วย พระแม่ไล่ Boyfriend แล้ว
อุ้ยอุ้ย
Boyfriend กลัวพระแม่ไปแล้ว Friday night yeah จ้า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 
ก็โดนพระแม่ตีตุด
จ้าจ้าจ้า โอ้ย
เอ้ย
โอ้ย พระแม่กำลังคัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยเจ๊กเลยแล้วโอมันจะรอดไหมนั่นอ่ะ
โอ้
โอ้
เกิดเหตุ
พวกมันหนีกันจ้าละวันเลยนั่นแหละ
มารับการลงทันจากฉันมันกลัวเพราะมันกลัวพระแม่
โอ้ย มันไม่กล้าอยู่กับเราเลยเนี่ย
อำนาจมืดพลังอำนาจมืด
ไอ้นี่
อะไรวะน่ะ
เอ้ยอะไรอ่ะ
มันกำลังหนีฝูงไม้ครับอยู่
โดนใบคับทวงอะไรสักอย่างมาเนี่ย
ลุมโดนไม้ครับขุดอยู่
แล้วว่าแต่เรามาจุดนี้ได้ไงเนี่ย
เราหนีมันมาไงเว้ยเราขามุยหนีมันมาไงเว้ย
โอ้โหนี่นายก็มาไกลมากเลยนะเมืองอยู่นู่นน่ะ
ใช่เรามาไกลมาก ว้า มันตามเรามา
มาไง
มันมาแล้ว
โอ้ย
หลอนเพลง
เออ เออ
ดูสเต็ปฉัน จืบงีด
โอ้หลบหลบหลบ
กูกลายเป็นตะขาบอะ
ไอ้ที่ไปว่าเขาว่าอ้วนเนี่ยนะ
ไอ้นี่แหละ กระทืบไป Boyfriend ให้แบนไปเลย ไม่เป็นไรเลยไอ้ Boyfriend ไม่กลัวไอ้นี่
ไม่กลัวแต่พระแม่นี่แบบ เป็นปลาลามเลยทีเดียว
สตาร์แพลตินัมสาวาร์ต่อ
หายไป
สแตนยังไม่ออกมาเลยตาย
ไหน
เจอ
นี่ต้องกลับมาเป็นเด็กซะ
ถึงเวลาไล่ลำดาบแล้ว
本来のスピードをお見せしよう。
มันวันช็อตเราได้หลอดเลยโอ้ เวลาแห่งน้ำโม
โอ้ยมาตามมาตบฉันไอ้เด้อ
โอ้โห ของเครื่องประดับ นิ้วเพชรเงี้ยนิ้วเพชรนิ้วเพชร
มันไม่ได้ผล ทำไมใช้กับมันไม่ได้ผลอ่ะ
นิ้วเพชรจากผาอีสวนยังข้ามมาไม่ได้เลย อะไรเนี่ยสแตนไร้ค่า ยา นี่วางกับดักมัน มันฆ่าหมดเลยมันฆ่าปรสิตได้หมดเลยอะไรที่สาผัดมันตายหมดเลย ยิงไม่ออกมันต้องเจอหุ่นมันต้องเจอแมลงลบ แกฆ่าแกจากสวรรค์เหรอ
แกทำได้ยังไงเนี่ย สวรรค์ไม่รับแกแน่จีซัสไม่พอใจ
ไม่มีผลกระทบใดๆถ้าดู
โอ้เจ้าลำแสงที่ฉันทำอะไรมันไม่ได้เลยโอ้ ลำแสงที่ฉันทำอะไรไม่ได้เลยทำไงดีเนี่ย
ดูกระสุนอ่ะ
เราติดไฟแล้วดูมันไม่สนใจไอ้นั่นเลยสนใจแต่เราทำไมอ่ะ
โอ้ยตายหมดเลยหมู
โอ้หมูตายหมดเลยนามมาพวกเขามาฆ่า อะไรเนี่ย
ไม่มีสิ่งชีวิตไหนตัวจับมันได้เลยเหรอ
โอ้เจอเราหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่มีมุกอะไรไปเล่นกับมันแล้วนะ
หมอโรคจิตตัวขาดครึ่งเลยไอ้เจ้าสัตว์ประหลาด
อุ้ย โอ้ โอ้ย เออ
เดินอยู่ดีก็ตาย
เอาวิ่งหนีกันละกระจายกระจายไปคนละที่ละทางโอ้
สัตว์ประหลาดกลัววิ่งหนี อย่าสร้างหลังอยู่ดีกูก็ตาย
เอ้ยไอตัวที่อยู่ในท่อมันมีตัวนึงหนีไม่ได้กลัวกลัวกลัวมาก โอ้ยโอ้ย
กระเด็นกันไปคนละทิศคนละทาง
ไปดูโอ้ <coughs> ลังแตก
เตะกระเด็นแลบจนบ้าคือสมองจริงๆแล้วล่ะ เข้ามาเลย โอ้
เจอเงียบเงียบ
เรียบร้อย เงียบมันไปแรปต่อในโลกวิญญาณละ
โอ้ไปแล้วกับผี
เยี่ยมเอาล่ะก็ดูก็จบไปแล้วสำหรับการมาเจอกับ
โอ้
Boyfriend ในเกม gmod นะจ๊ะ
อืมใช่แล้ว
เป็นไงเวเจอเด็กแรปที่มันอันธพาลอ่ะมันโลกบ้าขึ้นสมองไงเว
แพ้ไอหัวระเบิดนั่นก็คลั่งเลยเหรอ
มันก็ไล่เอาไม้ไล่ฟาดคนไปทั่วเลย
คนไหนชนะมันฟาดหัวแต่ถ้าคนไหนที่มันรู้ว่ามันไอ้นี่ไม่ได้มันก็หนี
ดูเสร็จแล้วชอบก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Heavy กับ Soldier ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ไว้ด้วยนะจะได้รู้ว่าคลิปต่อไปเราจะมาเล่นเกมอะไรและมาทำอะไรกันต่อนะจ๊ะมีกลุ่ม Discord มีแฟนเพจ Facebook สามารถเข้ามาคุยมาเล่นมาติดต่องานติดตามข่าวสารเราได้นะจ๊ะอยู่ใต้คลิปเข้ามากันเยอะๆหนาเจอกันนะจ๊ะรออยู่หนา
ใช่แล้ว
สำหรับคลิปนี้ Soldier กับ Heavy ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
อืมสวัสดีครับ
Hiotinarina.
โปรดเอาส้นตีนยัด
K Bokwa Hiotin Ro.
เดี๋ยวผมไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับมีคนเปิดวิทยุอยู่ตรงนู้นนะครับ
Yak mi ruang ro.
โอ้โหไม่ผม